ครับ มื้อนี้ก็พ่อกับผมคนหลังคันเนี่ยนะครับ มื้อนี้สิมาว่านแหครับว่านแหอยู่สระมื้อ สระอยู่หน้านี่แหละมื้อนี้ก็มากันกับหลานๆหลายคน น้ำมันหลาย ต้องสูบน้ำออกก่อนครับ พอสิว่าน สูบน้ำจักหน่อยหนึ่ง
จะมาหรือเปล่า แกยังบอกกล้านี้จากเนาะพี่น้องผัวผัวแกแหงไปอื่นเอาแกมา
อุ้ยอุ้ยเหยียบอุ้ย โอ้อยู่นี่เลยเมื่อกี้
อย่าบักหอยอย่าปาก
ต่อต่อ
เออต่อ
ต่อเหยียบต่อ
ต่อ
นี่ก็ต่ออย่างนี้
เออ เนอะ น้ำมันอยู่ไกล น้ำมันอยู่ไกลมากมันหวานไม่ถึงใช่ไหม
โมเมน ปาดุกปาดุก
ปลาอะไรอ่ะ
ปาดุกปาดุก
ปลาซิว
ไปเอาไปบอกแม่นะ
ปลาซิวปลาซิว
คิวคิว เอานะ ได้ครับได้ครับพาไปหวานหน่อย
โอ้ยกูบ่พาไปที่แม่มันแล้ว พาไปวานหน่อยว่าสั่นโอ้ยตายกูตาย
ตัวหลังอะ
มีร้านกับร้านขยัน
ไหนล่ะไหนล่ะพ่อล่ะ อ้าว
ไหนล่ะพ่อล่ะถ้าถามหาดิ
หาย
ก็เรียกดิ
พ่อ พ่อครับ
มันได้ยินหรือยัง
เอามุดแล้วมุดแล้ว
ไพ่บักไงเลยนั่นไพ่บักไงเลย
มุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้ว วางลงไปเลยนะอุ่นมุดแล้วมุดแล้ว อุ่น ไหลแล้ว เอาเอาบ่ขึ้นง่ายเลยวะนี่
ยายบานยายบาน ยายบานมันเป็นต่ออยู่ทางดากเจ้านะ
โอ้ ใส่ล่ะ
ตรงดาก
มันขึ้นอยู่แล้วมึงหนีมันมาน่ะ เออนะเอา
เรียบร้อย
ปลาตองปลาเสียมย้อนมาแต่ปลาตองปลาเสียม
อย่าหันมานี่ไปพูดสิ
โอ้ยปลาตองว่ามันขึ้นแล้วปลาตอง
เร็วอันจะหล่น
เดี๋ยว ปลาตอง
เอาของมาใส่ทำไม
ยกขึ้นมาเลยหนูเอาไปเลย
แม่กันแพ้ค่ะ เอากระสร้างไปใช้มันกันเอ
ปลาตองมันขึ้นว่างนั่นน่ะตองขึ้นเป็นฟอร์ดน่ะ ขึ้นเป็นฟอร์ดน่ะปลาตอง
ของใส่ปลา
เห็นไหมเห็นไหม
ตาตาตา
เออนะเออ
ได้แล้วหนึ่งแต้ม
ได้แล้วหนึ่งแต้ม
สู้เขาไม่ได้
กระทางคุณกระทางหน่อย
นี่
เอาเอา
มาแล้ว
เอาไปใส่กระชังให้ก่อน
มามามา
แล้วก็เอาตะข่ายมาใหม่
มา มาโลบยาเพลง
ไปด้วยเนี่ย
เอาไปเอาไปไปไม่จับลูก
ยายจับไม่เอามันขาว
เดี๋ยวเอาไปด้วย
โอ้ยตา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 ย ปลากระเดือด มันยังปัดต่อกับปลาคอ
หนาวแล้วบัดนี้
นี่เหมือนปลาตองกับปลาคอมันตอดหางกันอยู่เนี่ยโอ้ตาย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  โอ้ย กูเหลือเงิน เออ
<laughs>
เฮ้ยไหนวะ
ไม่เสียบดากเนี่ยนะ
เฮ้ยไหนวะ
ได้บ่
ก่อน
โอ้ โอ้
ตื่นเต้น
ใส่ละหายไปใส่ละบัดนี้
ตื่นเต้นดีเนี่ย มันเลยปลาคักจนของมันเลยไม่ได้ละมันปะเอ
ใส่ค่ะ
อ
ปลายัง
จะได้กระไรอ่ะ
โอ้ย
พวกพวกอยู่ซื้อมาได้ยังดอกทำมึงเชื่อไอ้มึงนี่ ไม่ประโยชน์ดอกทางไปเด้อ
บ่กล้ากินย่านโดนตีน
อืม
ขนาดนี้
โตใหญ่ก็ตามกูบ่กล้ากินกูย่านโดนตีน
โอ้หิวหนักเว้ย โอ้ คำแน่นอนเลย
หนาวเว้ยยาย ไปหนาวเดี๋ยว
ไปยัง ปลาทุย
ให้มันลอยอ้องเลย
ผมไม่ใช่เป็นไรหรอก ว่าเสื้อนึกก็ บัวแต่มันลื่นปึ๊ดเลยเนี่ย เริ่มที่โพสต์ตัวกูจี
อืม
บอกบอกเลยนะครับ
นั่นแหละ ปลาสลิดบ่
ไอ้ไง
สลิดปลาสลิด
ปลาอะไร
อืม อืม อืม
เห็นบ่
กูไม่พูดขนาดนั้นหรอกวะ เฮ้ยตำจริง
จำแล้ว
เออค่อยๆค่อยๆไปไปไปให้ทางก่อน
มันมาทางนี้ เหน็บแล้ว
อืมอย่าจำบอกตำก็ตำเฮ้ยอย่าโกหก
หาปลาสลิด
เดี๋ยวไป
นั่นนั่นนั่นเอาแล้วเออ
อ่ะกูบอกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอา
มึงอย่าบอกเซียนเนี่ยเซียนรู้สึกปลาโอ้โห
เอา เอาเอาไหลเลยเว้ย
เอามึงเอา
นั่น
อีมีหลีกูบอกกูตรงกูเจอ
เอา
เอาคุยกู
โอ้ย
คุยกู
มันไปแล้ว
มันไปไหน
ไปไหน
ออกแล้ว
ฮะ
ฮะ
ออกแล้วคือมันมาอยู่นี่อยู่ตีนแฮกทางนี้ทั้งเจ้า
เอา
เจ้าอะไรมาทางนี้
ปลาตองแก่บ่แม่นปลาตองแก่บ่เหรอ
โอ้ยอยู่ไหนจังไหน ดูไหมเว้ย โอ้ยตายสิไหลเลยกู
ใส่เลยพ่อบ่แล้วหั่นเอ้า
ไล่บ่เห็นเลย
มึงบอกมีกำลังใจกูนี้
เอาอีหลีบ่ไล่อยู่ตีนพี่
กูเสียบมาหน่อยเดียวนี่
อี
เจอป้าปั๊บไปถอยหลังเลย ไล่ขอบให้หมด
ไล่หมดแล้วมันออกไปทางนู้นมัน
อืม
ตีนมันลง
ไม่รุนแรงเลย จะตบหูเข้าไปหน่อยเมื่อกี้ เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งใจร้อนเจอเนี่ย
แล้ว
จะประมาทมันป่าน่ะ ตีนร้อยอยู่แล้วกู
คนน้อยคนน้อย มันหลาย
เจอปะ
คนมันน้อยแต่ว่าน้ำมัน
ยังหมด มุดจับหลุด
ถ้าไปอมออมอมนี่ได้มกอยู่ดอก มกหน่อย ไปบ่ได้แล้วสิมือทำไมเรา ตื่นแล้วบอกบอกขี้โล บ่ อ๋อแดดซองป่านนั้นยังบ่ตื่นอีก
กลับแล้วครับบัดนี้เมื่อเบิ่งผลงานบัดนี้ ปลาก็บ่ใครได้ดอกนะ
ปลาขึ้นมาเราจะไปอี
ปลาบ่มี ไหนพบปนมา โอ้ยตกน้ำ ปนเดี๋ยวปน
ยอดกรอบกับยอดประกอบ
ไม่ดูดมือเด้อ
โอ้หลายคนเลยนะ
หลายโอ้ย โง่น้ำหลายมันที่เคยน้ำ
อันนี้เขาเอาไปใส่ไก่บ่ ไก่กินบ่เออนั่นละนั่นละ
เออ
แม่อยู่นี่ เดี๋ยวน้ำออก กับหมอนหลายผูก นี่แม่อยู่นี่กันหมด ทำไมรุ่นใจพี่ขนาดนี้น่ะ สามเนาะ